สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ชีวิตประจำวันของน้องวัวก็เกิดมากินกินกินแบบนี้นะครับเพื่อนๆ กินกินแล้วก็ตกตกหล่นหล่นแต่เราก็ทำความสะอาดเก็บกวาดให้ครับ แต่ตอนนี้ให้น้องวัวได้กินจนอิ่มก่อนครับเพื่อนๆเขาเป็นสัตว์ครับเขาไม่รู้หรอกครับว่า กินตกเป็นแบบไหนอย่างไรเขามีหน้าที่กินอย่างเดียวครับ เราก็มีหน้าที่เก็บกวาด นะครับ ก็โรงงานมาก็ให้ฟางปกติครับ น้องวัวชอบกินฟางมากครับ กินจุ ฟางหนึ่งก้อนใหญ่ๆก็ใช้ประมาณวันสองวันก็หมดแล้วครับเพื่อนๆ รางอาหารเราจะไม่ให้ว่างเปล่าครับ เราจะต้องมีฟางเติมตลอดเวลาครับ เพราะว่าเผื่อทีน้องวัวกิน น้องวัวกินได้ตลอดเวลาทั้งวันครับเพื่อนๆ กินเสร็จเขาก็จะมาดื่มน้ำแบบนี้ครับ ช่วงหน้าร้อนเราไม่ต้องใช้น้ำน้ำอุ่นแล้วนะครับเพื่อนๆ ใช้น้ำเย็นเอาครับ แล้วเราเดี๋ยวสักพักเราก็จะต้องเปิด พัดลมระบายอากาศครับ เพราะว่าหน้าร้อนจะมี แดดออกแล้วก็ มีกลิ่นขี้ของน้องวัวครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ บางตัวไม่กินครับ ก็ดันตกแบบนี้นะครับ ตกตกผมก็กวาดกวาดแล้วก็ดันแบบนี้นะครับ ไม่รู้เป็นสาเหตุเพราะอะไรครับ ไม่อยากกินก็ดันตก ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผมเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ